นี่เราพาเข้าป่าเข้าเขาเข้าดง
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้นะครับแล้วก็พี่ชัยนะครับผม กำลังเดินทางไปวัดคลองเจ้านะครับอำเภอ บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คืนนี้น้องต้นข้าวนะครับขึ้นร้องเพลงเวลา2 ทุ่มนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เข้ากรุงเทพแล้วครับทุกคนถึงกรุงเทพแล้ว นะครับนี่ พี่ชัยก็มารับผมที่รีสอร์ทบ้านแพ้วนะครับเมื่อคืนนอนบ้านแพ้วนะครับ ก็ เมื่อคืนที่ไปงานน้องอ่ะก็ได้กินมะพร้าวลูกละ10 บาทโอ้ยโคตรถูกเลยทุกคน มะพร้าว น้ำหอม อร่อยครับทุกคนได้กินสดๆเลยแล้วก็ไม่แพง นะครับ ถนนอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่าที่ผมทำคลิปอยู่มันสั่นไปสั่นมาเนี่ย นะครับทุกคน ไปนะถ้าเกิดว่าทางมันไม่ค่อยเรียบนะ ครับ นี่ครับดูทางระหว่าง
นุ่น ไก่ย่างแดง
ไก่ย่างแดง นะครับพี่ชัยนะฮะขับรถนะฮะ เปิดเลนวายก่อนโอเคเลนมุมกว้าง ขึ้นคอสะพาน ปึ๊บ
อันนี้คือเราหนีทางลัดเราหนีรถติดนะเนี่ย
ใช่ทุกคนเมื่อกี้มันรถมันติดครับทุกคนก็เลยมาทางนี้นะทุกท่าน ในกรุงเทพก็รู้อยู่แล้วว่ารถมันติดเยอะนะครับ อันนี้เขาทำอะไรกันอ่ะ
ขายของเก่า
เอาของเก่าเหรอผู้หญิงคนนั้นของเก่าไหม
เอาของเก่ามาขาย
นึกว่าผู้หญิงคนนั้นของเก่า
ไม่ใช่
จะได้ผมได้รับซื้อ นะฮะ FC เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็กำลังเดินทางไปนะครับแต่ว่าผมไป <coughs> ขอทำธุระกับพี่ชายก่อนนะครับ เสร็จจากธุระที่กรุงเทพแล้วจะ ได้ ยิงยาวไปที่ ฉะเชิงเทราเลยนะครับ บรรยากาศที่กรุงเทพตอนนี้นะครับครึ้มๆมัวๆแต่ไม่มีฝนนะครับ
ขึ้นฟ้าขึ้นฝน
ไม่มีฝน นี่ครับทุกคน FC กรุงเทพนะครับรายงานตัวด้วยนะครับ FC น้องต้นข้าว ใครอยู่กรุงเทพนะครับรายงานตัวด้วยนะครับ อยู่เขตไหนกันบ้างเนาะนะครับ เพราะตอนนี้เรากำลังจะไปฉะเชิงเทรานะครับแต่ว่าเรามาขอทำธุระที่กรุงเทพก่อนนะครับ ไอ้อันนี้มันยังเข้าพระราม2ไหมหรือเขตอื่นแล้ว
ใช่เข้าพระรามสอง
อันนี้พระราม2นะโอเคทุกคน
เดี๋ยวจะเข้าไปรวมกับพระรามสอง
อ๋อ
แต่มันหลบอ้อมจากที่รถติดเมื่อกี้นี้ไง
ใช่เมื่อกี้เราหลบนะทุกคนนะเพราะว่ารถมันติดแดงเถือกเลย นะครับติดจริงๆอ่ะนะครับผม นี่ครับระหว่างทางก็ให้ FC ดูวิวข้างทางนะฮะ คลิปนี้ไม่เอาอะไรมาก8นาทีพอนะครับอย่างน้อยก็เป็นคลิปให้ FC ได้รู้ข่าวว่าแมงกะบี้เดินทางถึงไหนแล้ว นะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอทำ ธุระก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดระหว่างการเดินทางที่ไปฉะเชิงเทรานะ ช่วงนี้ยังไม่สะดวกไลฟ์สดนะครับทุกคนนะครับก็เลย ได้ทำอ้าวแล้วอยู่บางบอนเหรอเนี่ย
อืม
โรงเรียนพรหมราชรังสรรค์
บางบอนไง
สำนักงานเขตบางบอนผมรู้แล้วมันออกโซนไหนอะ เพราะผมก็เคยอยู่บางบอนนะทุกคนนะ บางบอนพระราม2มันต่อกันนะครับมันติดกันครับ ครับ เอ๊ะไอ้นี่มันไปทะลุบางบอน3ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บางบอน 5
มันวนกลับมาพระรามสองนิดๆมาติดไฟแดงเออมาติดอีกนิดหน่อย
อ๋อโอเคมัน ผมรู้แล้วมันอยู่ฝั่งนี้ไอ้นั่นมันอยู่ฝั่งสมุทรไอ้นั่น มันอยู่อีกฝั่งนึง ไอ้นั่นมันออกโพแจ้ไม่ใช่ละ
ใช่
อันนี้มันคนละฝั่งกัน
แม่น ถ้าจะไปก็ต้องเดินตามทางรถไฟไป
ใช่ครับ รถไฟทุกคนรางรถไฟ รถไฟที่การก็เยอะมาเจอสมุทรสาครอีกนะครับ อ๋อนี่ครับผมพี่ชัยนะลุยนะฮะ รับช่วงต่อจากป๋าหยดนะครับ เดี๋ยวพี่ชัยก็เอาผมไปทิ้งไว้ที่บ่อพลอยแล้วก็ป๋าหยดก็ไปรับนะครับ <laughs> แต่ว่าผมไปพักที่เมืองครับ <coughs> ไปพักที่เมืองแล้วให้ป๋าหยดไปรับครับผม นะฮะบ่อพลอยนะ ครับ60 กว่าโลนะบ่อพลอยนะทุกคนนะ
อืมนี่เลยนะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยฮะ ไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ
พระรามสองไงเรามาวนกลับมาพระรามสองไง
ได้แล้วทุกคน
แต่ว่าเราอ้อมมาได้ไกลอยู่
พี่ชายมีของดีไหมมีพระเพออะไรห้อยอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เต็มเลย สะพานทุกคน สะพานพระราม2นะครับบนสะพานน่ะ นะครับเขาทำการก่อสร้างนะครับ โอ้พระราม2มันก็7ชั่วโคตรยังไม่เคยเสร็จอะ สร้างอะไรนักหนา นี่ทุกคน อันนี้อะไรพี่ชายรถไฟเหรอไฟฟ้าเหรอ
ทางด่วนเลย
ทางด่วน ทุกคนเขาสร้างทางด่วนกันนะครับ นี่นะทางด่วน เฮ้ยสะพานดีๆนะแข็งแรงใช่ไหม ไม่มีปิวเหมือนออกข่าวนะ โอ้พระเจ้า
อันนี้ไม่นับ
ทุกคนครับรถติดยังก็อะไร อ๋อเดี๋ยวเราออกซ้ายปุ๊บมันก็
หน่อยเดียว
หน่อยเดียวเอา
นี่ไง
ทุกคน
ออกซ้ายไปหน่อยเดียวเราก็
นี่ทุกคนครับมันแดงครับ ออกซ้ายหน่อยเดียว จากนั้นเดี๋ยวก็คล่องตัวได้
6 กิโลใช้เวลาเป็น10 นาที
โอ้โหคิวแซ่บอยู่ที่ เอาชิวๆไปทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับ นี่แหละกว่าจะไลฟ์สดให้ FC ได้ดูได้ต้อง เจออะไรหลายๆอย่างนะครับทุกท่าน ตอนนี้ผมกับพี่ชัยเนี่ยได้กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วไปกินในสวนมะพร้าวเลย แล้วก็อะไรนะเจ้าของสวนอินทผลัมด้วยเนาะ
ใช่
เขาให้กินฟรีเลยนะ เขาห้อยไว้ข้างหน้าให้ลูกค้ามากินฟรีได้เลย นะครับพี่ชัยห่อมาเป็นกระต้าเลยมั้ย ไม่ใช่นะครับทุกคนเอามากินแค่พอกินครับ 4-5 ลูกก็พอละ เมื่อเช้ากินไอ้นี่เกาเหลาหมูตุ๋นแล้วก็ อะไรวะต้มยำปลาอะไรนะ
ปลาบึก
ต้มยำปลาบึกนะครับแล้วก็มีอะไรนะผัดฉ่าเป็ดแล้ว
ใช่ ผัดเผ็ดเป็ด
นะครับ ผัดเผ็ดเป็ดกินกันสองคนพี่ชัยนะครับมื้อเช้า ส่วนมื้อเที่ยงเดี๋ยวค่อยหาเซเว่นนะครับเพราะว่าเราจัดหนักเมื่อเช้า มื้อกลางวันเราก็เบาๆชิวๆนะครับจากนั้น เดี๋ยวค่อยไปกินกาแฟที่ฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้มันเป็นช่วงเลี้ยวหักศอกนะทุกคนนะครับ ใต้สะพานทางด่วน พระราม2ที่เป็นข่าวนะครับ ข่าวอะไรเนาะข่าวไอ้ที่ไอ้นั่นมันล่วงมาใช่ไหมล่ะ
ใช่
<laughs> นี่ ล่าสุดแมงกะบี้อยู่พระราม2นะครับทุกคน ซอยพระราม2นะครับอันนี้พระราม2เท่าไหร่ ซอย82นะครับนะฮะซอยลางโพนะที่ผมออกมาเนี่ยลางโพ นะครับ นี่ แสมดำใช่ไหมสภ.นะครับ ตรงนี้ถ้าออกจากนี้ไปได้ทางนี้ปุ๊บมันก็จะคล่องตัวแล้วครับการจราจรนะทุกคนนะ
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเองทุกคน นะครับอยู่พระราม2แล้ว นะครับ แต่ก่อนตามลิเกผมก็เคยขี่มาถึงกรุงเทพนะแต่ว่าผมพอแล้ว เหนื่อย นะครับ รถมันเยอะ <laughs> ขี่ยาก นี่ครับค่อยๆคล่องตัวค่อยๆออกตัวนะทุกคนนะ อาจจะมีติดบ้างนิดหน่อยนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ มีรถส่งของนะครับสงครามส่งด่วนนะฮะ พี่ชัยออกขวาดีแล้วมั้ง
อืม
เพราะอีกข้างซ้ายรถปูนและรถอะไรไม่รู้น่ะ ไอ้นั่นก็จะออกนะฮะ อีกคันแดงมันออกแล้วนะครับ ปั๊บโอ้โหมันออกทีออก3คันเลยฮะแท็กซี่นำก่อนเนี่ยต่อไปด้วยคันแดงนะฮะ ไอ้คันแดงยี่ห้ออะไรเนี่ยซูซูกิอะไรเนี่ย
ซูซูกิ
อะไรเซลซีอะไรทุกอย่าง นะครับตามด้วยสงครามส่งด่วนนะฮะอะไรอะไรช้อปปิ้งเหรอ เอาไปเร็ว ไปไทยวัสดุพระราม2นะครับ บิ๊กซีพระราม2เยื้องซ้ายนะครับ นี่นะครับ แปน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  เดี๋ยววันหลังจะพาไม่ใช่พาหรอกให้พี่ชัยพาไปวัดพระแก้วไปเที่ยวกัน
ได้เลย พาพี่แมง
เมืองเลยแหละนี่นะเมืองเลยแหละ
ไปเดินให้รอบสนามหลวงเลย
ไหนๆก็มากรุงเทพกรุงเทพใจกลางหลักเลยนะตรงนั้นอ่ะ ฝรั่งเยอะนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
นี่ใครบันทึกเทปบังคับของใครกันนี่
ไม่รู้
เรียบร้อย
เรียบร้อยทุกคนโล่งแล้วครับ สวัสดีทุกคนนะ อันนี้เราขึ้นอะไรสะพานเหรอ
ข้าม แยกเฉย
อ๋อข้ามแยกโอเค ฝั่งนู้นไปบางแคนะครับบางแค ขยันสร้างเนาะแถวพระราม2นะ สร้างอะไรเยอะแยะ ยุบโครงการไม่ได้เหรอ สร้างเยอะจัด
อีกเจ้าอยู่ไหนอะ
ไหนล่ะ
เราอยู่ใกล้กันพี่แมง
ใครเหรออ๋ออยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กัน
อยู่ อ๋อ
ทุกคนครับนี่คือการจราจรที่กรุงเทพล่าสุดนะครับ
มหานคร
พระราม2นะครับ <coughs> ขึ้นชื่อนะครับพระราม2นะฮะ นี่ครับเขายังสร้างไม่เสร็จนะ โอ้เราเจอสามแม่ครัวนะฮะ นู่น50 ปีแล้วเหรอ
เออ
ไอ้ยะสามแม่ครัวนี่50 ปีแล้วทุกคน นะครับตอนนี้แมงกะบี้กับพี่ชัยก็กำลังเดินทางกันอยู่นะครับยังไง FC ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอ้โห โดดดีแท้ มาโดดช่วงท้ายคลิปด้วยนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีทุกคนครับ